ป้าตรี Family สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าตรีตำแตงเพื่อนๆ หลังจากเลิกงาน หิวค่ะเพื่อนๆ หิว วันนี้ป้าตรีเลยเอาแตงมาตำ วันนี้ได้แตงมา แล้วก็ใส่มะเขือเทศสีดา ป้าตรีใส่ปลาร้าค่ะ น้ำปลาร้านะคะเพื่อนๆ ใส่น้ำปลาร้า ไม่ใส่ชูรสค่ะ ป้าตรีเป็นคนไม่กินชูรส ใส่น้ำปลาร้าแล้วก็ใส่น้ำตาลนิดหน่อย ใส่พริกแห้ง แล้วก็ใส่น้ำมะขามเปียก หน้าตาได้แบบนี้เลย แล้วป้าตรีก็กินกับข้าวเหนียวค่ะ ข้าวเหนียวก็สุกแล้วร้อนๆ แล้วก็อบหมู ป้าตรีมีหมูอยู่ในช่องฟรีซ ก็เลยเอาออกมา มากินกับตำแตงค่ะ มากินด้วยกันค่ะเพื่อนๆ ตำแตงอร่อยอร่อยค่ะ หิวแล้วค่ะเพื่อนๆ มาค่ะเพื่อนๆ มากินตำแตงกัน